ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม เอ เอ กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ไอ ดี เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เอา จะมาสอนวิธี AFK อัปเดตวาเลนไทน์ใหม่ซึ่งเป็นอีเวนต์ประตูไม่ยากด้วย ง่ายๆ เป็นอัปเดตที่เป็นมิตรกับผู้เล่นมากๆ อัปเดตนี้ ก็หลักๆตัวจะใช้ไม่มี godly นะ รอบนี้ไม่มี godly ส่วนยอนเอ่อเอามาประดับเฉยๆ แล้วก็ตัวที่จะใช้หลักๆก็คือ สี่ ตัวจูรุโน่แกมมี่เรนโกคุ แล้วก็ไอดอล ส่วนถ้าใครไม่มีก็จะแนะนำเหมือนเดิมว่าให้หาตัว meta พวกนี้นี่แถวแรกได้หมดเลย ใช้เอาอะไรมาแทนก็ได้ ผ่านหมดแน่นอน ถ้าเรามี godly ที่เป็นสุกุนะเป็น leader จะดีมากเพราะว่าเราเกิดท้าย map เลยมันก็จะใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าเรามีจะดีมาก แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันง่ายอยู่ดี แต่แค่จะเสียเวลานิดนึง โอเค เดี๋ยวขอย้ายไปอีกเครื่องแล้วก็เริ่ม AFK ให้ดูเดี๋ยวบอกปุ่มทีละปุ่ม โอเค ประตู tier ที่เราจะ AFK ก็จะเป็นประตู tier ห้า ซึ่งมีโอกาส drop ประตูรับ tier หก หนึ่งเปอร์เซ็นต์พวก shard reroll แล้วก็ช็อกโกแลต ก็ถือว่าคุ้มไหม อาจจะคุ้มกันเลยก็ได้ถ้าฟาร์มบ่อยๆ และยิ่งมี godly ที่เป็นเอ่อสุกุนะไว้ leader อาจจะดีกว่าฟาร์ม raid ก็ได้ ได้แทบจะทุกอย่างในเกมเลย เอาไปเปิดแคปซูลอีก ความเร็วปุ่มจะใช้เป็น สามร้อย หรือใครใช้ ห้าร้อย ก็ได้ สามร้อย ก็ดี ห้าร้อย ก็ไม่เป็นไร โอเค เริ่มที่ปุ่มแรกเป็นปุ่มเลือก สอง สาม เป็นวาง เราสามารถวางตรงไหนก็ได้เลยใน map นี่วางตรงไหนก็ได้ที่ขึ้นเป็นสีฟ้า แต่ส่วนตัวที่เลือกเป็นฝั่งขวาเพราะว่าไม่อยากให้มันไปโดนตรงกลาง เดี๋ยวมันจะไปโดนพวกเลือกประตูอะไรอย่างนี้ ปุ่มสองอ่ะสอง สาม เป็นวางโอชิโนโกะ ส่วนปุ่มสี่เป็นเลือกอ่าจูรุโน่และห้า หกก็คือวางขวาล่างสุดเลย เพราะว่ามันเป็นมุมที่ใกล้กับมอนสุดละ แล้วก็เจ็ดเป็นเลือกแกมมี่แปด เก้าวางอาจจะวางตรงไหนก็ได้แต่เลือกเป็นตรงมุมวางตรงนี้ แล้วก็สิบเลือกเป็นเรนโกคุสิบเอ็ด สิบสองก็วางตรงนี้ หรือจะวางที่อื่นก็ได้ได้หมดโอเคแล้วก็ปุ่มต่อไปจะเป็นหน้าถัดไปละ ปุ่มสิบสามเนี่ยจะเป็นเปิด Unit Manager อ่ะปุ่มสิบสามเปิด Unit Manager ปุ๊บ ปุ่มสิบสี่เป็น up สิบห้า สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเป็น up ก็คือเหตุผลที่วางไว้ตรงนี้ไม่มี เพราะว่าดันรอบนี้คือสบายๆเลยจะวางปุ่มอัปเกรดตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ต้องมากลัวกังวลผวาเรื่องโดนลบตัวละ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด วางเรียงไปเลย ปุ่มปุ่มที่มันจะงงที่สุดเนี่ยคือปุ่มเลือกประตู อ่าเดี๋ยวรอให้ถึงตอนที่เลือกประตูก่อนเดี๋ยวจะอธิบายว่าแต่ละปุ่มทำไมต้องวางอย่างนี้ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เลือกประตูเลยแล้วกันพอไม่มีสุกุนะบอสมันก็จะตายช้าหน่อย แต่ก็ตายเหมือนกัน มันก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งอ่ะพอจบปุ๊บ ปุ่มสิบแปดเนี่ยจะเป็นปุ่มเลือกตรงกลาง แล้วก็สิบเก้าจะเป็น confirm พอกด confirm เสร็จปุ๊บอ่ะมันจะเด้งมาตรงหน้านี้ หน้านี้ยี่สิบก็คือกดเลือกเป็นประตูต่อไป ส่วนปุ่มที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ถ้าเรากลัวว่าเราทีมเรา solo tier หกไม่ผ่าน แล้วก็เอามาไว้ด้านล่างก็ได้ให้มันฟาร์มเริ่มตั้งแต่ tier หนึ่งใหม่จนไปถึง tier ห้าให้มันฟาร์มไปเรื่อยๆเอาวางตรงไหนก็ได้ตามที่เราชอบเลยแถวหนึ่งแถวสองแถวสามวางให้โดนประตู แล้วก็พอเรากดเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ปุ่มยี่สิบสองจะเป็นขวาล่างเป็น enter portal นี่พยายามอย่าให้มันโดนตรง dash นะ แล้วก็ยี่สิบสามจะเป็น enter portal เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวตัดไป run ที่เล่นให้ดูรอบหนึ่งแล้วกัน ว่า loop มันเป็นยังไง loop หนึ่ง โอเค แล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับการ AFK อัปเดตนี้ไม่ยากนะ ง่ายมาก เป็นอัปเดตที่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากสำหรับใครที่กำลังเพิ่งมาเล่นหรือเล่นนานแล้วและอยากจะตามคุณได้ทัน แนะนำว่าให้ AFK อัปเดตนี้ไว้เยอะๆ แล้วมาแลกแคปซูล เพราะมันได้ของเยอะมากๆ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู อย่างของชิ้นอ้าวแลกแล้วหายไปอันนี้ แคปซูลเปิดสิบอันให้ดูกันว่าได้แล้วมั้ง ได้ทั้ง stat cube ได้ทั้ง essence ได้ทั้ง shard อันนี้คือเปิดนิดเดียวนะ แต่ถ้าเปิดแบบบึ้มๆเนี่ย ได้ทั้ง pearl ด้วย pearl ก็คือเอาไว้สุ่มพวกนี้ สุ่ม stat รอง ก็คือคุ้มสุด ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้ละ ขอสักทีแล้วกัน อืม อืม เกลือเหมือนเดิม ถามว่าถ้าให้เลือกฟาร์ม raid เพื่อเอา reroll กับฟาร์ม อ่า อีเวนต์ เลือกฟาร์มอะไรดี ส่วนตัวให้อีเวนต์ใหม่ดีกว่า เพราะมันได้ของส่วนใหญ่อะเยอะกว่า อย่างเช่น stat นะ stat พวก stat cube อย่างเงี้ยอ่ะเป็นอะไรที่สำคัญมากกับเกมนี้ คนต้องใช้เยอะเอามาสุ่ม stat เพื่อปั้น triple S อะไรก็ว่าไป แล้วก็ไหนจะ essence อีก essence ที่ต้องเอามา evo ตัวละคร ซึ่งใช้เริ่มจะเยอะขึ้นและพักหลังๆและเริ่มใช้ตัวละ สอง สาม สี่ร้อย ประมาณนี้ อีเวนต์อยู่แค่ หก วัน แต่อาจจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็แล้วแต่เกม สุดแล้วแต่ เพราะรอบที่แล้วก็บอกว่าอาทิตย์เดียว แต่ก็เพิ่ม พยายามฟาร์มเอ่อ love capsule มาเปิดเรื่อยๆ เพราะว่าได้ของเยอะมากๆ คุ้มด้วย แล้วก็มีของให้แลกอีก โอ้โห อัปเดตนี้คุ้มสุดๆ แต่ก็ยังไม่คุ้มเท่าหนึ่งปีอยู่ดีเอาเป็นว่าใครสงสัยอะไรหรือมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะจ๊ะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว อย่าลืมรับของเจ็ดวันด้วย ไปแล้ว ขอให้โชคดีกับการฟาร์มและขอให้ได้ตัว secret กิจอะไรก็แล้วแต่ จุ๊บจุ๊บ